ทุกคนค่ะวันนี้มาเล่นเกมกัน เป็นเป็นเกมอะไรวะลูกบอลผีถึงแม้จะเป็นของปลอมซะเถอะแต่เราก็เล่นนะ เอ้ยของจริงปะเนี่ย อ๋อของปลอมของปลอมของกองของปลอมอะไรถูกละ คือของจริงอ่ะเรามีอยู่แต่เราอ่ะเอาไว้เล่นทีหลัง มีวูฟซ่าโจมตีทุกอย่างทุกสิ่งทุกแสง เอ้ยเรามีเงินอยู่นี่นะเอาไปซื้อของก่อน ทุกคนก็มีเสียงรบกวนที่ใกล้กับตัวเรามากเลยเนาะเราเล่นโทรศัพท์อันนี้คือเราได้ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราได้ตัวนี้เลย ไอเราก็โง่ไม่เลือกตัวนี้เชิญหน้าเผชิญหน้ากันแล้วอะ ดูดิ เฮ้ย เราใช้ดาบโง่ๆธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวเราขอไปหาของจริงกันนะ ทุกคนเราเจอแล้วของจริง ไปเล่นกัน วันนี้เสียงรบกวนดังมาก เดี๋ยวไปเริ่มเลยเกมเลยนะทุกคนเสียงรบกวนหายไปแล้ว ข้ามไปเลย ไม่ต้องบอกวิธีเล่นของฉันก็ได้นะ เพราะฉันเข้าใจหมดแล้ว เอ้ยเอ้ยออกไปออกไป โอ้โหดาบอย่างเจ็บอ่ะดูดิ นี่ของแท้เรามีดาบเยอะมากนะออร่าก็มีนะ ไอ้ขอดูออร่าฉันหน่อยเรื่องสามสิบแบบ เร็วดิออร่าออร่าออร่าไม่ขึ้นไม่ทันแล้วออร่ามาแล้วออร่าอุ้ยงงงงว่ากู เฮ้ยเขาไปกันหมดแล้วอะเลยแต่เราทำไมอะทำไมเราไม่ไปอะ เราก็ไปเหมือนกันนี่หว่า อ๋อมันค้างมันค้างโอ้โหเสียงดัง เอาทุกคนมันค้างเราก็ตาย อีหยังว่ะ ไม่รู้เรื่องเลย อ๋อทุกคนเมื่อกี้เน็ตหลุดเน็ตหลุด เรามาดูอะไรไปไอ้เนี่ยแบรดีกว่าแล้วก็เปลี่ยน skin อันนี้อะไรไม่เคยเห็นเลยหาเอามาจากตรงไหนวะเนี่ย อีอีนู อ้าวกูเองก็นูแต่เป็นนูหัวล้าน จริงๆแล้วตัวเราสูงเนี่ยแล้วก็ผอมด้วยไม่ได้เป็นตัวอย่างนี้ เมื่อก่อนอะคนไทยอะเข้ามาเล่นแม่งโคตรเยอะเลย อันนี้ธรรมชาติอันนี้อะไรอะ น้ำครามแข็ง อ๋อ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ อันนี้ โอเคละ ขอไปดูดาบหน่อยนะดาบมีดาบอย่างมั่ง ส่วนมากเป็นดาบงูงูกากากนี่แหละ แต่ดาบอันนี้เดียวที่เป็นดาบที่เราได้จากการเล่นครบวันอ่ะ จริงเราสามารถลอยฟ้าได้ด้วยนะ แต่มันต้องในเกมถึงจะลอยได้อุ้ยอันนี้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 โล่งดีโล่งๆเราต้องการแบบโล่งๆเพราะว่ามันจะได้ไม่มีอะไรมาขวางตอนที่เราจะหลบหนีใช่ไหม ไปครับ อย่าบอกแล้วว่าค้างอ่ะ เอ้ยไปค้างว่ะเย็ดเย็ด ในนี้มีคำหยาบแล้วทุกคน เพราะเราอินกับเกม อะไรเนี่ยผมถาม เดี๋ยวใครนะที่มันฆ่าฉันอะ โอ้ย อีดอกนี่หรือเปล่าอีดอกนี้โอ้อีดอกนี้ไงอีดอกอีดอกธรรมชาติเนี่ย แหวะโดนฆ่าอีกแล้วอะ หนึ่ง โคตรโกงเลย แบบจริงเล่นยากมากเลยนะทุกคน อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเข้าสู่เอ้ยเราลองเข้าดูดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงมั่ง อันนี้คือรับ skin item นะ ไม่ใช่ดิ item อะไรวะ รับอืม รับพลังรับออร่าอันนี้ก็จะต้องรอนะ แต่ แล้วก็ได้เพชรด้วย ตรงนี้เลย ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้จะได้อะไร สี ได ไดไดตันเนาะ ใครเปิดเมียวไม่เมียว อยากได้สีส้มอ่ะไม่รู้อ่านไม่ทันว่ามันเร็วมากนี่ดีดีอ่ะ มีตัวตาตาตีตีตูตู ได้อะไรได้อะไรได้อะไร โอ้ ได้ซ้ำมึงต้องไปทำบุญแล้ว ขยับมาดึงไว้ เอาได้เพชรแปดแล้วนะทุกคน โคตร ทำไมฉันต้องได้แต่อันนี้ด้วยวะ ใครเปิดเฮียอะไรกูฟังมันเลยสีสี ส้ม สีส้มโอ้ยหาอุ้ย ไปละกลับสู่เกม วันนี้ดวงซวยว่าได้ไดท่านไดตันไดตันทุกอย่าง ไปหาคิวคิว อะไรวะ เรามาดูกันว่าเรามีออร่าเกียนไหม ผนึกมากคือ อันนี้คืออันแรกที่เราได้ ก็มันก็เป็นอย่างเงี้ย เอ้ยสีแดงชนะว่ะก็คือสีแดง เอ้ยอะไรอ่ะ เปิดการแจ้งเตือน ต้องการรับ เตือนจาก ลูกบอลผีชนะที่คุณไม่ได้ใช้งานอยู่หรือไม่ ใช่ อันนี้น้ำขึ้นน้ำลึงอ่ะน้ำขึ้นน้ำลึง <laughs> น้ำขึ้นน้ำลึง น้ำขึ้นน้ำรงอ๋อมีคนไทยคนไทย โมอันนี้โมอ๋อโมอีแกเป็นโมไอ้ โมเก่ง เฮ้ยมีคนมีดาบเหมือนกูด้วยไม่ใช่ดิ มีใส่ออร่าเหมือนกัน โอ้ยอยู่สีฟ้าว่ะ สีฟ้าแพ้ตลอดอะคิดเอา ไอ้ใบมะกรูดใบมะกรูด อ่ะอันนี้เอ๊ะอันนี้เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยหีดักจันมายอ อันนี้สีแดงสีฟ้าได้ชนะสีแดงตารัว ปาปาเบบอ้า อ้า อ้าว มีสีเหลืองด้วยเหรอวะ อ๋อเขาเล่นเป็นทีม เฮ้ยส่งให้กูมั่งดิกูอยากตีมั่งว่ะ ไอ้เฮ้ยเก็บฟักทองเก็บฟักทอง อันนี้สีฟ้าส่งให้กันไม่ได้เนาะ โอ้เหลือกันสามคน แต่ละสีใครจะชนะมาดูกันครับ อย่าตายนะเพื่อนกูขอร้อง สีฟ้าคือหนึ่งเดียวนะ เข้าใจปากกูด้วย เลเวลเราอยู่ที่สิบสาม เย้ สีน้ำเงินชนะเย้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  เดี๋ยวแหละอะไรอ่ะ โว้เอาโว้โว้เฮ้ยอันนี้มันใหม่อันนี้มาใหม่เอาเอาเอา เฮ้ยขอนี้เอาของไปเลยก็ได้อะ เงี้ย ทำไมจะเอาอันนี้ด้วยอ่ะ อยากได้แบบใหม่มั่งอ่ะอุ้ยไอ้หนาว แบบใหม่ก็ดีเหมือนกันนะ โอ้ย อืมช็อตเลยอยู่เฉยๆ เรากดรัวฮะไม่สนไม่แคร์ไม่ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นครับ เฮ้ยมันไม่เห็นมาตีหาเรามั่งเลยว่ะ ทำไมมาตีแต่คนอื่นมันไม่ตีหาเราอะ เห็นไหมมันไม่เห็นสิฮะ พูดยังไม่ทันละคำเลย อุ้ยสู้กับคนเลเวลเยอะได้เลย เห็นไหมกูว่าแล้ว เนี่ยไอไอแค่นั้นเลเวลเยอะ พวกเราแค่เลเวลกาก ทิ้ง อันจะใช้ Robux บักอันนี้ซื้อได้เปล่าวะ ไม่ได้ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่น เดี๋ยวเราไปเล่นแบบอื่นดีกว่า แบบนี้มันโคตรยากเลย พูดไปก็หาไปว่ากูอดหลับอดนอนตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เฮ้ยมันผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวเราเล่นอย่างอื่นกัน มีอะไรกูเล่นบ้างวะ นี่คือสิ่งที่ฉันเล่นอือหือแต่ละอย่างที่ฉันเล่น ฮะฉันเล่นแบบนี้เป็นได้เหรอวะ น้องอุ้ยมาเล่นน้องหมามั่งน้องหมาต่อคลิปหน้านะรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย